ในมุมมองของคุณวีระค่ะสถานการณ์ในเมียนมาตอนนี้คาดว่าจะสามารถคลี่คลายลงได้ไหมคะ
มันมีแต่จะรุนแรงเพิ่มขึ้นนะเท่าที่เราดูเนี่ยนะครับเพราะว่า เผด็จการทหารพม่าเนี่ยนะก็ปราบปรามประชาชนอย่างรุนแรง นะครับแรกๆเราจะเห็นว่าประชาชนพม่าเนี่ยเขาจะออกมาชุมนุมนะครับตามท้องถนนเนี่ยประท้วง เผด็จการทหารบินออนไลน์เนี่ยนะครับจำนวนมากเลยนะมีการปิดถนนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วพม่าก็เพิ่มการปราบปรามนะครับ อย่างรุนแรงเพิ่มขึ้น จนต่อมาเนี่ยทำให้ประชาชนพม่าเนี่ยไม่สามารถที่จะออกมาชุมนุมนะครับบนท้องถนนได้เนี่ย นะก็ต้องมีการ ต่อต้านแบบเงียบก็คือไม่ออกจากบ้านนะก็ยิ่งทำให้ทางเผด็จการทหารพม่าเนี่ยก็ยิ่งสบายเลยนะก็เลยประกาศเลยว่าห้ามใครออกนอกบ้านไปเลยแล้วถ้าใครออกนอกบ้านก็ไล่ยิงข้างถนนเลยนะครับตามคลิปที่เผยแพร่ผมก็เอามาเผยแพร่ใน Facebook ผมมีคน พม่าเขาส่งให้ผมนะครับ
มีหลายคนเขากลัวว่าหากสถานการณ์ในเมียนมาค่ะยังคงรุนแรงแบบนี้จะเกิดการแทรกแซงจากต่างชาติและก็ประเทศอื่นๆในอาเซียนจะทำให้ไทยเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยมองว่าจะเป็นแบบนั้นไหมคะ
มันแทรกแซงอยู่แล้วเราดูในวัน วันกองทัพพม่าเห็นไหมครับเมื่อวันที่27มีนาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ย ประเทศรัสเซียเนี่ยนะครับแสดงออกชัดเจนเลยนะประเทศรัสเซียเนี่ยส่งระดับรัฐมนตรีไปร่วมงานเลยนะ ไปร่วมงานสวนสนามนะครับของกองทัพพม่าเลย แล้วอีกหลายประเทศนะครับไม่ว่าจีนอิหร่านเกาหลีเหนือ นะครับพวกนี้เขาถือหางพม่าเต็มที่เพราะว่าอะไร เพราะว่าผลประโยชน์ในพม่าเนี่ยนะมัน เป็นเรื่องสำคัญ นะครับ นะ มันเป็นเรื่องสำคัญเลย นะครับเพราะว่ามันมีทั้งท่อส่งน้ำมันนะครับจากตะวันออกกลางจากในทะเลอันดามันนะครับ แล้วก็ท่อก๊าซในพม่าที่ส่งไป ยังจีน นะซึ่งเขาก็ต้องดูแลป้องกันอย่างเต็มที่ มันก็ ชัดเจนเพิ่มขึ้นนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับที่หนุน การต่อสู้ของประชาชนเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วก็คือทางชาติตะวันตก <laughs> นะรวมทั้งอเมริกาด้วยเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องพยายามจะช่วยประชาชนพม่าเนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์นะวันนี้พม่าเนี่ยก็เลยจะกลายเป็นผมว่าคงไม่แคล้วสงครามกลางเมืองนะ เราคงจะพัฒนาไปสู่สงครามกลางเมืองเหมือนอย่างซีเรียในที่สุดนะครับ ถ้า มหาอำนาจ นะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะพยายามที่จะสนับสนุนความขัดแย้งนี้นะครับ
เรามองว่าทางรัฐบาลไทยเนี่ยควรจะดำเนินการยังไงไหมคะกับประเด็นนี้ค่ะ
รัฐบาลไทยก็ต้องวางตัวเป็นกลางนะ ไม่ใช่ทำอย่างที่ผ่านมานะที่มีข่าวว่า ทหารไทยเนี่ย ใช่ไหมครับขนข้าวสาร700กระสอบเนี่ยนะไปช่วยสนับสนุนกองทัพพม่า เพราะว่ามันจะต้องทำให้คิดได้ว่านะ รัฐบาลไทยเนี่ยกำลังสนับสนุนทางกองทัพพม่าเนี่ยนะครับให้ปราบปรามประชาชนหรือเปล่า แทนที่จะไปช่วยเหลือถ้าเป็นมนุษยธรรมจริงๆมันต้องไปช่วยเหลือประชาชน มันไม่ใช่ไปช่วยคนถืออาวุธ นะไปทำให้คนถืออาวุธมันมีข้าวกินมันมีกำลังมันก็มีกำลังมาไล่ฆ่าคนสิ ใช่ไหมครับซึ่งมันไม่ใช่เรื่องมนุษยธรรมแต่มันเป็นการเลือกข้างนะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องไปอ้อมค้อมหรอกไอ้รัฐบาลไทยทุกวันนี้มันก็เป็นเผด็จการทหารด้วยกันนั่นแหละ นะมันก็ยึดอำนาจมาเหมือนกันนั่นแหละนะ มันก็ต้องสนับสนุนพวกเดียวกันแต่การกระทำเช่นนั้นนะมันก็จะทำให้ เป็นการชักศึกเข้าบ้านหรือเปล่านะเพราะมันจะทำให้ประชาชนพม่าก็เกลียดชังนะประเทศไทยนะเพราะว่าเขาต้องเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยไปสนับสนุนเผด็จการพม่าให้ ทำการปราบปรามเข็นฆ่าประชาชนครับ
พูดถึงชาวกะเหรี่ยงที่มีการอพยพลี้ภัยมาฝั่งไทยอะค่ะ ทางด้านคุณวีระมีคำแนะนำอะไรให้กับเจ้าหน้าที่บ้างไหมคะในการช่วยเหลือดูแล เพราะว่าดูเหมือนว่าตอนนี้บริเวณชายแดนเนี่ยกำลังเกิดความสับสนของเจ้าหน้าที่ว่าจะช่วยเหลือหรือว่าจะผลักดันเขากลับประเทศอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราก็ต้องดูเรื่องมนุษยธรรม นะครับถ้าเขาบาดเจ็บเข้ามาเราก็ดูแลนะแล้วก็ ตราบใดที่มันยังไม่เป็นเรื่องของ การที่จะพัฒนาไปสู่การตั้งศูนย์ผู้อพยพลี้ภัยสงครามเนี่ย เราก็ต้องดูแล ในเบื้องต้นนะครับนะเรื่องอาหารเรื่อง การรักษาพยาบาลแล้วก็ค่อย ส่งเขากลับเมื่อ ฝั่งโน้นนะครับ มีความปลอดภัย แต่ไม่ใช่ผลักดันเขากลับในขณะที่ทหารพม่ายืนจังก้าอยู่ริมฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเตรียมที่จะฆ่าประชาชนแล้วเราก็ไล่กลับไปเนี่ย ให้เขาไปถูกฆ่า นะครับต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ผมว่ามันก็ ไม่ถูกต้องนะเพราะว่ามันเป็นการสนับสนุนการก่ออาชญากรรมสงครามนะครับ
ก็คือยังมีหลายคนนะคะที่ยังไม่เข้าใจคุณวีระที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะเลยแบบคุณวีระอยากจะสื่อสารอะไรเพื่อทำความเข้าใจมากไหมคะ
ผมเนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่า การฆ่าประชาชนนะ ที่เขาออกมาขับไล่ เผด็จการเนี่ยนะไปทำลายประชาธิปไตยในประเทศของเขาเนี่ยคือคนพม่าเนี่ย แล้วเขามือเปล่านะ เขาเป็นประชาชนมือเปล่านะแล้วทหารเนี่ยนะครับไปไล่ฆ่าเขาเนี่ย นะอย่างโหดเหี้ยม นะครับนะอย่าง ไร้มนุษยธรรมเนี่ยอย่างเนี้ยเราในฐานะเป็นทั้งเพื่อนบ้านนะ แล้วในฐานะที่เราเนี่ยเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วเราก็ต้องเข้าใจนะ เรามีคนพม่าอยู่ในประเทศเราเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ คนพม่าเนี่ยที่มาใช้แรงงานอยู่ในประเทศไทยก็มีส่วนมาช่วยพัฒนาประเทศเราอยู่ นะ คนของเขาญาติพี่น้องของเขาเนี่ย นะครับ เขาถูกกระทำอยู่เนี่ยคนพม่าในประเทศไทยเขาก็รู้สึก เสียใจนะเขาก็รู้สึก ไม่พอใจ นะครับ นะการที่ผมว่าคนไทยเนี่ยเราแสดงน้ำใจแสดงความมีมนุษยธรรมเนี่ยนะแล้วก็ ไม่ส่งเสริมให้ทหารพม่าเนี่ยเข็นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ อย่างนี้ผมว่ามันผิดตรงไหนล่ะครับ มันผิดกฎหมายมาตราไหนอ่ะ นะ มันผิดกฎบัตรสหประชาชาติข้อไหนอ่ะ นะมันผิดสนธิสัญญาอาเซียน ข้อไหนอ่ะ นะสนธิสัญญาอาเซียนนะมันมีเหรอครับบอกว่าห้ามนะ ประเทศอาเซียนเนี่ยนะครับ ไปกระทำการนะส่งเสริมมนุษยธรรมอ่ะมันมีเหรอ มันมีแต่เขาให้ส่งเสริมนะในเรื่องมนุษยธรรมในเรื่องของการช่วยเหลือกันนะครับแล้วนี่ก็มนุษย์ด้วยกันนะ คนพม่านี่ก็มนุษย์เหมือนกันนะเราอย่าไปคิดว่าเอ้ยพม่ามาก่อนเนี่ยนะเคยทำสงครามกับเรานะในอดีต เป็นร้อยปีพวกเราเกิดทันกันหรือเปล่า นะครับแล้วเราก็จะมาแก้แค้นว่าสมน้ำหน้ามันคนพม่า ดีแล้ว ให้มันฆ่ากันให้ตายให้หมดคุณคิดอย่างนั้นนะคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าเนี่ยหลายคนที่พูดออกมาอย่างนั้นแล้วบางคนก็บอกว่าเอ้ยมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรามันเรื่องของเขายังไงมันติดบ้านเราอะเราได้รับผลกระทบเห็นไหมล่ะเนี่ยเขาก็ต้อง นะหนีตายเข้ามานะในแผ่นดินเรา ญาติพี่น้องเขาเยอะแยะเนี่ยเป็นแสนคนเนี่ยทำงานอยู่ในประเทศเรา ญาติพี่น้องคนพม่าที่ถูกกระทำในประเทศพม่าเนี่ยทุกวันนี้เขาก็ตามข่าวติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลาเพราะเขาก็เป็นห่วงพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมชาติเขาเหมือนกันเรื่องที่ไม่ถูกต้องถ้าผมเนี่ยไม่หยุดยั้ง นะและผมต้อง ไม่สนับสนุนและผมขอให้หยุดการเข็นฆ่าประชาชนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาติใดเนี่ยมันผิดกฎหมายผิดอะไรผิดมนุษยธรรมผิดศีลธรรมตรงไหนล่ะ